เฮ้ย มึงเห็นอะไรตรงนี้ก็ปะเนี่ย กูว่านะกลิ่นลางเสียเงินแม่งมาอีกแล้วว่ะ เออแม่ง อีเวนท์ที่แล้วกูก็โดนกล่องไป1,800มารอบนี้ก็จะขูดกูอีกแม่งบิวจีมคิดเนี่ยวะ มึงไม่คิดจะ ให้พวกกูแบบ ครั้งหนึ่งบ้างไม่ได้เหรอเออก็รู้แหละว่า collab แต่ ขอสักคนนึงอ่ะ คนนึงก็ได้กูขอแบบ ขอเจลลิงก็ไม่ก็ เอาอิตาลีก็ได้ชื่ออะไรวะ นายโชไม่ใช่ไอ้กูไม่อยากเรียกชื่อมอยเดี๋ยว เออช่างมันเถอะเออ แต่แบบว่าไงอีเวนต์นี้กูก็ต้องเสียตังค์อยู่แล้วยังไงก็มาคงได้มาอยู่ในช่องกูด้วยแหละประเด็นแม่งกูต้องรีวิวด้วย <laughs> โถ่เอ้ย ทำไงได้แบบมันน่าเอามากเลยอีเวนต์เนี้ย คือ collab นานที่จะมาอันเนี้ยก่อนลูบันจะปล่อยให้เอา collab มาได้อะ คิดดูแล้วกันเนี่ยกูเพิ่งตื่นด้วยอยู่เวลาตี 1เนี่ยปะเราไปดูวิดีโอดีกว่าว่ามันจะเป็นไง ซับไม่เปิดเว้ย
ガールズパンツァーがワールド・オブ・タンクスに帰ってきた。
ดูสิ เป็นไง โอ้มิกาเลย
大丈夫。
เฮ้ย
ただの
มิกาเออ มาครบเลยคนเปล่า PT42 เอ้ยมาหมดเลยเจ๋ง
さあ、目標を視界内に捉えたよ。
มีอีกเปล่า โอ้ แพนเทอร์ อ้าว ว้าวขายรถกูอีกแล้วว้าวขายพลรถด้วยว้าว
花さん、攻撃準備お願いします。
ว้าว อืม เออเออ
敵車両
เฮ้ยขายกี่คันแน่เนี่ยเฮ้ย
撃破しました。
เฮ้ยอะไรก็ถูกเหรอ
私に挑んで
เฮ้ยมาด้วยเหรอเอริก้าเฮ้ย เฮ้ย The best โอ้โห โอ้โห
よし、捕らえた。逃がさないわよ。
เนี่ยขอแบบตอนลิงแบบนี้ได้ปะ
解いた。観測装置が。皆さん行きますよ。
จะไปไหนอะ <laughs> เติมกาแฟเต็มที่แล้วสินะ
行くぞー。
อืม
私に恐れをなしたのかしら。
เฮ้จะลงมาเหรอ โอ้ติ๊กเกอร์จิบี้เอ้ยน่ารักอ่ะอ๋ออันนี้ของเดิมเอ้ยของเพิ่มมาเยอะเนี่ยลายโอ้ยสวยอ่ะ เนี่ยอยากได้ของเยอรมัน ปาตาโป แค่หน้าเว็บนี่ก็แม่งก็เกือบล่อตาล่อใจแล้วไอ้พลรถตรงเนี้ยทุกคนก็คงรู้เสียงกันหมดแล้วเพราะฉะนั้น กูฆ่าแม่ง <gasps> Oh my god bro what is this ไหนลองเล่นดูสิ
私たちは出撃するんじゃない。風と一緒に進むだけさ。
Shut up and take my money.
What โอ้โคตรเจ๋ง เล่นได้ด้วยเอ้ยตอนจริงเอ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวดิ
やったー、敵装甲を貫通。
ยัตต้า
くそー、ここまでか。
และมีอีกปะ
戦車道はね、人生の大切なすべてのことが詰まってるんだよ。
โอ้ my god โอ้ไม่มีเสียงเหรอ no มีแค่เอริกาคนเดียวก็ได้วะเอริกาคนเดียวก็
この私に挑もうなんて生意気ね。無名校のくせに。
โอ้ my god อีเวนต์นี้กูจะเสียเท่าไหร่วะเนี่ยถามจริงกวาดหมดตรงนี้ ตายว่า หลายพัน เดี๋ยวดิ Choose your team leader Join force blah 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 คือมึงจะบอกว่าให้กูจอยทีมไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ให้กูเลือกเลย นี่เลยกูจอยคนนี้แต่ยังไม่เปิดให้จอยแล้วข้ามไปก่อน มี3คันให้ซื้อมี BT 42 Panzer อังโกะ แล้วก็อ๋อตายแล้วมีธงด้วย ปืนมันก็น่าจะแรงนะแล้วก็ Tiger 2อยู่ไหนวะ เนี่ย Tiger 2ทำไมมึงไม่ขาย tier 8วะมึงนี่ขี้งกกว่าไอ้เหี้ย มึงขาย tier 8ให้กูดิคือถ้าขายดิกูซื้อแน่นอนไม่ต้องห่วง เฮ้ยไปดูต่อไปดีกว่า เฮ้ยมีสัตว์รถด้วยเดี๋ยวดิอังโกะไม่ต้องดูมันปีตอนนั้นก็มีนี่ดีกว่า damage 370ว้าว bro nice แล้ว average จอเกาะมันก็ LT นะปกติแต่ปืนนี่ yes มีระบบตีเนี่ยนะบอกว่าวะ ตีนขาแล้ววิ่งด้วยไม่ต้องใช้ถ้ามีดิมึงถือว่าเคารพอนิเมะมากเลยกูกราบละกูกราบให้มึงมีขอร้องไอ้ ขอให้ร้องเหอะมีเหอะ แล้วก็ Tiger 2แหม ทำไมมัน tier 7วะมึงเพิ่มอีกขีดที่มัน tier 8อ่ะไม่ทำอ่ะโอ้ โอ้อยากเล่น tier 8อ่ะเอาจริงอ่ะมึงทำสักทีอ่ะขอร้อง GVG มึงทำ Tiger 2 tier 8กูยอมซื้อเลย กูจ่ายให้มึงอ่ะก็ Tiger 2 tier 8มันสนุกแล้วเว้ย คือแบบมึงทำให้กูได้ป่ะให้กูแบบจะได้อินนิดนึงเออว่าหรอกกูอยากเบี้ยว 1,300 damage 210แม่งเอ้ยโคตรเบาเลย203 237ถ้าให้เดานะบนหัวนี้น่าจะบางแน่นอนเดา 100% โอเคไหนดูที่ โอ้สติกเกอร์ เดี๋ยวจะลิงไม่มานี่ไอโชวี่กูได้ชื่อตั้งนานโอ้คาจูชา ขอร้องเขาคาจูชาได้ไหมเอาพี่มาด้วยนะพี่ก็ดีเหมือนกัน มีสติกเกอร์ GB ด้วยน่ารักอะดูดิ โอ้ my god มีโรงเรียนด้วย น่าไปแปะจริงๆและก็เหล่าสติกเกอร์พวกนี้เนี่ยสวยจริงๆอ๋อสีชอบสีนี้นะ เดี๋ยววะ นี่สีนี้เอาไปติดกับพวกรถเยอรมันโอ้โห รับรองเลยว่าความเบียวกูนี่เพิ่ม 300% โอ้ชอบสีเนี้ยสีนี้สวยกว่าสีนี้กับสีนี้ สีนี้ก็สวยนะแต่อันนี้ ไอ้แค่ไอ้สีก็ว่าสีเนี้ยแม่งเหมาะไปติดกับพวกรถญี่ปุ่นเว้ย ไอ้นี่โซเวียตเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเนี่ยแหม เดี๋ยวดิ ว้าวโอ้มีลาย 2D ด้วยเดี๋ยวดูดิ โอ้แม่ง มีตาได้ไหมขอเอ้ยตามันต้องซื้อเอ้ยเดี๋ยวย้อนแหม่ ย้อนดูดิ <gasps> ต้องซื้อใช่ไหมเนี่ยโอ้แม่งเอ้ย มึงจะเก็บกูทุกเลือดทุกเนื้อไม่ได้นะเมื่อบางอย่างมึงก็ให้ฟรีกูบ้างสติ๊กเกอร์เนี่ย ขอฟรีหน่อยนะ ถ้ามันให้นะ ถ้ามันให้นะขอร้องเถอะโอ้ my god อีเวนต์นี้ รับรองว่าผมจะมารีวิวตัวละครแน่นอนแต่ สินทรัพย์กูดีหมดตัวแน่นอนไอ้เหี้ย กูนี่คงจะจ่ายรูด คงตั้งแต่รูดตรงนี้ปรึ๊ดรูดตรงนี้ปรึ๊ดแล้วรูดตรงนี้อีกปรึ๊ดโอ้โห
CBDBD ดอบดอบ yeah yeah CBDBD ดอบดอบ yeah.
แต่ไม่รู้มันจะแถมรถเปล่าเพราะปีที่แล้วเอ้ยปุ้ยปีที่แล้วอะไรวะแม่งต้องหลายปีดิจำไม่ได้ละสมองกูนี่เลยแล้ว ตอนนั้นเห็นมันขายชุดแบบราคา standard แบบไอเดียกลางๆนะ900 บาทคันเดียวโอ้โห โคตรแพงเลย เอ้ยมันก็ไม่มีอะไรละตรงนี้ แต่คงก็ไม่มีอะไรเด็ดเท่านี้ละ
戦車道は勝てばいいってもんじゃない。結果に大した意味はないよ。
เอาล่ะทุกคนวิดีโอนี้ก็จบลงแค่นี้แล้วสำหรับการมานั่งดู Girl Panzer นะ สำหรับการ collab ครั้งนี้โอ้เริ่มมาที่ 16 แย่บอย ถึงวันนั้นปุ๊บกูก็จะเสียตังค์ทันที กล้วยแม่งตอบแทนกูด้วย นี่ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับ การ collab ครั้งนี้ทุกคนนี่ก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย See you again next time กับช่องนาย Khamrim คำเหลี่ยม บ๊ายบาย